คิดว่าคุณเป้ไฮร็อกปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่เห็นมีในนั้นเลยอะ
เอาเมื่อกี้บอกอายุไอ้แบบปีไงปีออกอะไรยังไงเอาจำได้ไหม
อุ้ย
ชุดแรก
อ่าทวนหน่อยได้ไหมชุดแรกประมาณไหน
สามสองครับ
สามสองอ่ะชุดแรกอ่ะ
ตอนนั้นผมอายุประมาณ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันบวกได้เดี๋ยวบวกได้
อยากอยากบอกเขาหน่อยหนึ่งไม่ได้
โอ้ ชุดแรกปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองอ่ะ
คือไม่มีช้อยเลยเหรอะคะ
ไม่มี นี่มีตัวช่วยอยู่ทางฝั่งนี้
อัลบั้มแรกสามสองหนูว่าน่าจะสัก
เห็นหน้าตัวช่วยแล้วเกิดทัน
หกสิบเหรอ
หกสิบหรือว่าห้าสิบหรือหกสิบ
อ่ะนัดนัดขอตัวเลขหนึ่งประมาณมา ตัวเลขหนึ่ง
โอ้ย
ฝั่งนี้คุณไม่มีผิดไม่ถูกอยู่แล้วนี่ผิดถูกอยู่ตรงนี้
ไปเร็วหกสิบสอง
หกสิบสอง นัดล่ะ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดทรายพอจะ
น่าจะ
เกสหน่อยไหม
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดไหม
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดเลย
แก่ขนาดนั้นเลย
อ่ะ อยู่ที่ใหม่แล้วครับ